คนอะไรนะพ่อ
อืม
คนป่าเข้าเมือง ใช่ไหม
คนป่าเข้า
เออ นั่นแหละทุกคน
คนป่าเข้าดอยเออคนดอยเข้าป่าเอาคนดอยเข้าเมือง
เออ ใช่ค่ะ มันก็จะงงๆนิดนึง ต้องปรับตัวทุกคน ปกติเราก็ไปเที่ยวแต่ในป่าใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ ทุกคนคุณแม่ทาครีมกันแดดก่อน แล้วก็ลูกสาวนะคะ กับแฟนของเขามาถึงเชียงรายแล้วทุกคน คือพ่อเล่าให้ท่านผู้ชมฟังสิ
มาถึงแล้วครับ จะตอนนี้สักพัก30 นาทีก็จะเข้าไปถึงบ้านคุณย่าแล้วครับ
ใช่เขาขับรถ เก่งมากเลยทุกคน แล้วแบบโอ้โห ขนาดเรานะคะ แบบยังมาอย่างเต่าอ่ะทุกคน <laughs> ใช่ไหมพ่อกว่าจะมาจากลำพูนมาถึงเชียงรายมาแบบอุ้ยทุกคนนั่งจนปวดตูดหมดเลยอ่ะ
ครับ
แต่ทางนู้นคือแบบ แป๊บเดียวอ่ะเนาะนะเออทุกคน แป๊บเดียวโทรไปปุ๊บเอ้าอีก30 นาทีจะถึงแล้วอ่ะ งงมากเลยอ่ะซึ่ง ตอนนี้เป็นเวลา7 โมงกว่านะทุกคน7 โมงกว่า คือแบบเร็วอ่ะเนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
วัยรุ่นอ่ะทุกคนคือแบบ
เด็กมันเคยทางนะ
เขาจะไม่เหมือนเราอ่ะอย่างเรานี่มันเงอะเงอะเงินเงินไง
ครับ
คือคุณพ่อนะคะก็เอารถลูกมาใช่ไหม แล้วทีนี้เขาก็ ขับไม่เก่งทุกคนเขาให้คุณพ่อขับคุณพ่อก็เป็นคนขับมาตลอดทางแล้วเขาก็เอาที่นอนนะคะที่ FC ซื้อให้อะค่ะปูเบาะหลังอะค่ะแล้วเขาก็นอนกันมา คุณพ่อก็ขับคุณแม่ก็นั่งข้างหน้าเขาสองคนกับแฟนเขาก็นอนกันข้างหลัง <laughs> คุณพ่อเป็นคนขับตลอดทางเลย เพลียมากนะคะ นั่นแหละ พ่อก็ต้องขับตลอดทั้งวันอ่ะวันเนี้ยใช่ไหมเป็นคนขับเพราะเด็กเขายังเด็กอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า
เพื่อความปลอดภัยเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยทุกคน อ่ะพ่อจะไปทำอะไรก็ได้เดี๋ยวหนูคุยกับท่านผู้ชมก็ได้
เดี๋ยวไปข้างน้ำก่อน
แต่งหน้าก่อนค่ะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะลงไปกินอาหารเช้านะคะ ที่โรงแรมนี้เขาจะมีอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ให้ด้วยนะคะ น้อง ลูกชายนะคะกับแฟนเขานอนอีกห้องหนึ่งทุกคนยังไม่ตื่นเลย แต่งหน้าไปกับท่านผู้ชมนะ จะเล่าให้ทุกคนฟัง เดี๋ยวเปิดผ้าม่านหน่อยแสงจะได้เข้า จะเล่าให้ทุกคนฟังว่าเมื่อเช้านะคะ แม่ของ น้องพีนะคะ ที่เขาไม่สบายนะคะ ประสบอุบัติเหตุที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะทุกคน เขาโทรมาหาคุณพ่อค่ะ เขาบอกว่า น้องอะนะคะ อาจจะแบบ ขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้นะ คือคุณแม่ไม่อยากพูดคำนี้เลย มันดูฟังดูแล้วหดหู่ คือ เขาบอกว่าน้องพีเนี่ยนะคะ แบบ ไม่น่าจะรอดแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เขาก็แม่เขาก็ติดต่อนะคะ แบบญาติเขาอะไรเงี้ยนะคะ ให้แบบติดต่อพวกอสม.พวกอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนเตรียมพื้นที่เตรียมอะไรเงี้ยทุกคน นะคะ เพื่อถ้าถอดเครื่องหายใจน้องแล้วก็จะได้แบบ จะได้นำร่างของน้องนะคะ กลับบ้านอะไรเงี้ยทุกคน เมื่อเช้าที่เขาคุยกับคุณพ่อ เพราะว่าพยาบาลบอกว่าน้องน่ะค่ะ แบบ ร่างกายไม่ตอบสนองอะไรแล้วอะไรเงี้ย ที่อยู่ก็คือแบบเหมือนหายใจ ตอนแรกเราก็คิดว่าเออน้องจะรอดเนาะ อะไรเงี้ย ที่คุณพ่อเห็นว่ามันเขากระดิกมือกระดิกอะไร จริงๆคือแบบว่ามันเป็นการปฏิกิริยาของยานะคะ ที่หมอฉีดไปอ่ะ จริงๆร่าง จริงๆน้องคือแบบว่า แบบไม่ทำงานแล้วทุกคน คืออยู่ได้แบบเพราะยาอะไรเงี้ย อยู่ได้เพราะเครื่องหายใจอะไรเงี้ยทุกคน ร่างกายหรือว่าสมองเนี่ย คือแบบว่ามันไอ้นี่ไปแล้วอะไรเงี้ย ก็คุณแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ทุกคนก็ได้แต่ให้กำลังใจ นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ แม่เขาก็ต้องตัดสินใจ เห็นบอกว่าจะมาเซ็นมาอะไรไม่รู้ทุกคน ในการถอดเครื่องช่วยหายใจอะไรเงี้ย นั่นแหละ อายุ 22 เองทุกคน ยังเด็ก บางคนเนาะ ชีวิตคนเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ คุณแม่ก็ นั่นแหละ ทุกคนก็พูดกับทุกคนบ่อยๆว่า ชีวิตคนเรามันก็ไม่แน่นอน มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะคะ ก็ คนไม่สบายหรือว่าคนไม่สบายหรือว่าคนตายนะคะ คนเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยนะคะ มันก็สอนเราเนาะ สอนเราอะไรหลายๆอย่าง นึกบอกว่าเราอยากทำชีวิตยังไงให้มันมีความสุขมีคุณค่ารีบทำเลยค่ะทุกคน อยากทำอะไรก็ทำ แต่ว่าต้องทำในสิ่งที่ดีนะคะ ไม่ได้ทำในสิ่งที่มันไม่ดี หรือว่าไปเบียดเบียนตัวเองหรือว่าคนอื่นอะไรเงี้ย รีบทำเถอะค่ะทุกคน เหมือนคุณแม่นะคะ ก็บอกลูกเสมอว่า อันไหนที่เราวางได้เราก็วาง อันไหนที่เรา ปล่อยวางได้เราก็ปล่อยนะคะ แบบคลายความยึดมั่นถือมั่นอะไรเงี้ย คุณแม่ก็ฝึกตัวเองนะทุกคน ทุกวันนี้ก็ เรียนรู้นะคะ แล้วก็ฝึกตัวเองหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพราะเราก็ วันเวลามันก็ผ่านไปเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่แน่นอน อย่างที่บอกนั่นแหละทุกคน นะคะ ก็ ทำบุญทำทานรีบสร้างบุญสร้างกุศลรีบปฏิบัติธรรมไปสะสมหนทางสะสมสติปัญญาไว้ นะคะเพื่อวันหนึ่งที่มันไม่ว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะได้แบบ เตรียมความพร้อมเนาะเพราะชีวิตเรามันคือความไม่เที่ยงจริงๆนะทุกคนเอาจริงๆนะคะ นั่นแหละนะคะแบ่งปันกันทุกคนเนาะคุณแม่ไม่ได้สอนใครเนาะเพราะคุณแม่ก็เชื่อว่า FC ของคุณแม่ทุกคนเนาะท่านก็เป็นคนที่มีความรู้นะคะแล้วก็ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วก็เข้าใจทุกอย่างในชีวิตนั่นแหละนะคะ แต่นี่คือพูดในมุมของคุณแม่ไงทุกคนก็อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันด้วยความรักความเมตตาเนาะ ขันห้านั่งอยู่โน่นค่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้คุณแม่ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ แค่นี้แหละทุกคนง่ายๆนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะ <coughs> ไปกินข้าวเช้าค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปกินข้าวเช้าก็รอลูกก่อนค่ะ ตอนนี้บรรยากาศนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบว่า หนาวอยู่นะคะ ใส่เสื้อหนาวซะหน่อย
ที่นี่ไม่มีผ้าเช็ดเท้าหรอ
เก็บของกันทุกคน เดี๋ยวลูกนะคะเขาจะพา เดี๋ยวเราจะออกจากกินข้าวเสร็จใช่ไหมคะเราออกเสร็จปุ๊บเราก็จะไปบ้านคุณย่านะคะเสร็จแล้วก็จะพาเด็กๆเขาไปเที่ยวนะทุกคนไม่ใช่เด็กๆพาเด็กๆไปเที่ยวเด็กๆเขาจะพาไปเที่ยว แล้วเสร็จอาจจะแบบพักที่เชียงรายอีกหนึ่งคืนค่ะ แต่ว่าไม่ใช่พักที่นี่เนาะแต่ไปพักที่ใหม่
ครับ ครับ
ก็คุยกับ FC ใหม่
ลูกๆเขาบอกว่าจะพาไปพักที่ใหม่ครับ ก็ที่ไหนก็ไม่รู้ครับต้องดูก่อนครับ เดี๋ยวน้องเข้ามาเขาจะปรึกษากันก่อนครับ เขาจะไปพักที่ไหนครับ คุณพ่อก็ไม่รู้เรื่องครับต้องตามไปอย่างเดียวครับ
เหมือนเด็กน้อยอะ เหมือนเด็กน้อยตามพ่อแม่
เมื่อก่อนเขาตามเราตอนนี้เราต้องตามเขา
ใช่
มันก็เป็นวัฏจักรอะเนาะ เราอายุมากขึ้นเราก็เหมือน เขาเรียกว่าเพลงที่ตกยุคอะ
อ่ะ เหมือนเพลงที่ตกยุคอะ
ใช่ ยุคสมัยใหม่สมัยเก่าอะ อืม อากาศเย็นเหมือนกันนะเนาะ
อากาศเย็นเสื้อพ่ออยู่ในรถ
อันนี้ ใส่ผืนนี้ก่อนเนี่ย เพราะว่า ก็ดีนะ ทุกปีมันไม่ได้เย็นหนาวเย็นอย่างนี้ ปีนี้หนาวเย็นก็
ยังมีฟิวให้อยู่เนาะ
ครับ
โอ้ย
นานๆเจอความเย็นทีนะครับเนาะเพราะปกติทุกปีจะไม่หนาวเลย แต่คุณพ่อก็ชอบอากาศแบบนี้นะ มันทำให้จมูกเปียกอะครับ ทำให้จมูกเปียกไม่เป็นไร
เป็นหวัด
จมูกไหลใช่ไหม <laughs> นี่เสื้อ
แปรงสีฟันยาสีฟันทุกคน
ครับ เตรียมพร้อม
กาแฟพ่อมา
กาแฟเปล่าๆมีอะไร
ลืมอะไรไหมเช็คเช็คเช็ค
มีของอะไรไหมเตรียมพร้อม
เวลาจะไปไหนเราต้องเช็ค
เอาน้ำตาลไปให้หน่อย โอเค เนี่ยอันนี้
พ่อบอกท่าน FC สิว่าทำไมเราถึงแบบไม่ได้เอารถบ้านมา
ครับ อ๋อคุณพ่อไม่ได้เอามาเพราะว่ารถบ้านเราไม่ได้เช็คอะไรเลย
ใช่
ไม่ได้เช็คเครื่องเช็ค ยางเช็ค ถ่ายน้ำมันเครื่อง
มันไม่ทัน
มันไม่ทันครับ กลับไปเราก็ไปเช็คไปทำนั่นทำนี่แล้วเราก็จะเริ่มออกเที่ยวแล้วครับ จะพาทุกคนไป เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ เนี่ย ก็ อดทนหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้องอิชิบะก็อยู่ในคอกได้แล้ว
ใช่ค่ะทุกคนคือเขาเก่งมากเลย
เขามีหญ้ามีฟาง
ใช่ โอเค
เดี๋ยวเราก็จะได้ไปเที่ยวกัน
เรียบร้อยเดี๋ยว
ไม่มีอะไรแล้วไหม น่ะ
เกือบ ลืม
กระเป๋าเขา
ปั๊มเครื่องสำอาง
ใส่ยัดเข้าไป วันหลังเอาใบใหญ่กว่านี้หน่อยนะแม่
อืม
โอ้โหปิดได้ไหมเนี่ย
บังคับมันอ่ะ
เอ็นดู นะ ยัดเข้าไป
เนี่ยค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับกระเป๋า
จะเก็บยาก
น้องมาคั่วอะไร
ไหน <laughs> อยากมุด
คนแบบว่า
ผมจะกินข้าวก่อนครับจ้า
กำลังจะเข้าลิฟต์นะคะทุกคนเพิ่งออกจากห้องมานะคะ ทุกคนเราเป็นนักเดินทางนะคะ
ซอง เอาซองสั่งว่าต้องไปแลกกัน เอาซองเสีย
ไปเข้าลิฟต์กันค่ะ
แล้วมันมีเซ็นเซอร์
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ลงมาถึงชั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน นักเดินทางนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาของไปเก็บที่รถก่อนค่ะนะคะ ที่พลุงพลังอยู่ตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปกินข้าวค่ะ แล้วก็ เสร็จเราก็จะเดินทางไปบ้านคุณย่านะคะ ทุกคน โรงแรมเขาอยู่นี่ กลางคืนคือเขาจะเปิดไฟแบบ <laughs> แบบ เยอะมากทุกคน แล้วนักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ มีทุกอย่างเลยต่างชาตินะคะ แบบคนต่างประเทศอะไรต่างๆนะคะ เหมือนพาทุกคนมาเปิดหูเปิดตานะคะ
เดี๋ยวไปทำกับข้าวครับเดี๋ยวเที่ยงมาก็บอกกิน
อ๋อ
เจ็ดโมงเลิก7 โมงเลิก
ครับ
โคตรดีเลยรถอเนกประสงค์มาก ดีละที่ซื้อ
ให้ทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อน เดี๋ยวดูเขาเอาเบาะวางมานอนมา แล้วคุณแม่ก็นั่งหน้า
เอาหมอนวางตรงนี้เอาหมอนวางตรงนี้
เขา พ่อก็ขับนะคะ
แล้วก็นอนมาเพราะว่ามันโอ้โหนานมากปวดหลังปวดเอวเจ็บหลังเจ็บเอว
มันไกล ลูกสาวก็โทรหาแล้วทุกคน
พิล่า
ดูบรรยากาศนะคะ โรงแรมตอนเช้าก่อน มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ โรงแรมเขาดีอยู่ทุกคน ถ้าใครมานะคะ ก็สามารถมาเช็คอินนะคะ ที่ วังคำนะคะ โรงแรมวังคำจังหวัดเชียงรายได้ค่ะ ห้องเขาสะอาดสะอ้านนะคะ ไปเก็บของเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่โรงอาหารของโรงแรมนะคะ ซึ่งโรงแรมเขาก็มีบุฟเฟ่อาหารเช้าค่ะ ไปเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อมันนอกพื้นที่
โรงอาหารอยู่ข้างในนู่นนะคะทุกคน
มาสี่ท่านครับ
โรงอาหารของโรงแรมนะคะทุกคน
ครับ
มีนักท่องเที่ยวมากินเต็มเลย เขามีขนมปัง
Nee, brood heb ik altijd.
อะไรตกนั่นนะ
Heb ik al dagenlang met de bruin in.
น่ากินมากเลย โอ้โห เขาทำสดๆ
ทำใหม่ๆสด
ไข่ดาว
ต้มเลือดหมูนะครับสามารถสั่งได้เลย
ทุกคนดูข้าวต้มก็มี กาแฟก็กินได้ค่ะทุกคน มีสลัด สลัดเพื่อสุขภาพ น้ำส้ม
ครับ ก็ครับ ที่ก็ ตอนนี้ผมอยู่ในเวียงเพื่อนเนี่ย ยังไม่ได้เข้าหาแม่สักกำเตื้อเลย เดี๋ยวเขาก็ว่ากันเนาะเดี๋ยวเขาโทรหากันเนาะเดี๋ยวขอไปหาแม่ก่อน ครับ ครับเดี๋ยวจะลองอู้ ครับ อ๋อ ครับ พี่ไปอยู่ไปกู้น้องก่อน ครับ ครับ อืม ครับ เอาต้องเอาตามที่มันผลสรุปที่มันดีที่สุดนะครับพี่ เนาะ ก็
ทุกคนอันนี้ของเด็กๆ
อ๋อนี่ไปกดเอา
นี่ของคุณแม่
ครับ
นี่ เอาเป็นไงอร่อยไหม เยี่ยมเนาะเป็นประสบการณ์ที่ดีใช่ไหม โอเคเฟิร์นเป็นไงลูก happy ไหม
happy
เมื่อคืนหลับเป็นยังไง
เมื่อคืนหลับหลับหลับตื่นตื่นเพราะว่ากลัวอีก
<laughs> กลัวอะไรอะลูกเอ้ย แล้วน้องเซนเขาไปเอาอาหารให้คุณแม่อยู่ทุกคนไปตักชา คือจะบอกว่าคนเยอะมากนะคะในโรงแรมนี้ มีอาหารเยอะนะทุกคนสารพัดสารเพเนาะอันนี้ของเฟิร์น
บริการแม่ก่อน
อันนี้เอามาให้แม่
เรื่องมากนะเราเนี่ย
ใช่ลูกบริการแม่ก็ถูกแล้วเหรอลูก
ชาอะไรก็ไม่ นอกก่อนก็ ชาแล้วก็กินก่อน
ครับ
เด็กๆเขาก็กินกันนะคะ
ไม่กิน
คุณพ่อก็คุยโทรศัพท์ยังไม่จบ
อิทธิบาทครับ
แล้วก็น้องฟิน
แล้วก็น้องเซนห้อยท้ายครับ
ไม่เออ
สวัสดีค่ะ มีความสุขมากๆนะคะมีความสุขมากๆค่ะ
ยามเช้ายามเช้า เราต้องไปกินนะ FC อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับแชร์ด้วยเยอะนะครับครับเดี๋ยวมาทำคลิปสนุกๆให้ดูอีกครับ
มากินข้าวเช้าด้วยกันค่ะทุกคน
กินข้าวก่อน ไอ้ออมเล็ตมีปกติเขาไม่กินข้าวเช้าไม่เป็น ไข่ข้นกับข้าวนะ
เด็กกำลังโตทุกคน
พ่อสรุปกับเบาลูกเขาไว้แล้ว
ไม่ได้แล้วมั้ง ครับ
เดี๋ยวมันไม่ถ่ายคลิปอยู่เอาไปตัดแล้วกัน
ปวดหัว
แล้วเป็นไงบ้างสวัสดี FC ช่องแม่หน่อย
สวัสดีครับ FC ช่องคุณแม่
ควรสวัสดีหน่อยลูก
รถบ้าน Family on Tour นะครับ
แม่ เคยเห็นแล้วอ่ะ
ทำไมได้อยู่บายยังเลยอ่ะ
มันไม่ถ่ายมันไม่ถ่ายพ่อบ้าง
สวัสดีทักทายแม่อะแม่หนูอยู่เชียงราย
แม่
ถ้าไม่ดูอยู่นะ คุณพูดสิถ้าไม่ดูอยู่นะ
ทำไมดูอยู่นะ
ดูเชียงราย
หนูโอเค
หนูอยู่เชียงราย
หนูโอเค
ผมมีความสุขมากเลยตั้งแต่หนูคบเซน
ไม่ก็
หนูชีวิตหนูแบบว่าตอนนี้แบบว่า
ตั้งแต่หนูคบเซนพูดสิ
วุ่นวายมากเลย
ตั้งแต่หนูคบเซนพูดก่อน
ตั้งแต่หนูก็เป็น
หนูมีความสุขมาก
มีความสุขมาก
ฉันสัญญานะ
ฉันสัญญานะ
ฉันจะให้สินสอดแม่ 5,000 กับพ่อเขา 2,500ยังไม่จบเลยพูดให้จบก่อน
ฉันจะให้เงินสดแม่
ฟังให้จบก่อนอ่ะโอเคอ่ะพูดต่อ
คนละ 2,500พูด พูดเชื่อเขาเชื่อใจเขา
คนละ 2,500
อีกปีหน้า
อีกปีหน้า
เก็บก่อนนะตอนนี้ได้4,000แล้ว เอ้ายังไม่จบเลย เออนี่แหละ
แม่คุณแม่ใจเย็นๆนะเออนะคะ ใจเย็นๆนะคะคุณแม่ได้ยินว่า5,000นะใจเย็นๆไม่ต้องคิดมากนะ
เออ
5,000แหวนเพชรอาจจะ1 ล้านบาทก็ได้นะคะคุณแม่ใจเย็นๆ
ไม่
อันนี้เขากำลังกินนะคะ ให้เขา ใช้ชีวิตไปค่ะทุกคน เกิดมามันต้องใช้ชีวิตมันต้องเรียนรู้ค่ะ
หมูอะ
ให้เขาแบบ
มันนุ่มเหรอ
ช่วยกันทำมาหากินไปค่ะเนาะ นี่คุณพ่อ happy ไหมพ่อ
หืม
happy เนาะ
เต็มปากเลย
เออโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะคะเพราะว่าอยากถ่ายมากเพราะว่า เกรงใจเขานะคะบ๊ายบายทุกคนกินข้าวกันค่ะ
ต้องช่วย
แม่พูดให้หน่อย
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ
เจน
เดี๋ยวมันถึงอ่ะ
กินข้าวกันเสร็จแล้วทุกคนแล้วเราก็จะไปที่รถนะคะ ไปค่ะทุกคนนะคะเราก็แบบว่าจะเดินทางต่อนะคะไปบ้าน ย่านะคะ โอเคทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้นะคะต้องขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย อาหารอร่อยมากเมื่อกี้